สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทาง YouTube และช่องทาง วี ไอ พี กันอีกครั้งนะครับ พบกันทุกวันนะ วันนี้คืนวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะ ก็หยิบฟุตบอลดีๆ มาวิเคราะห์ให้ฟังกันอีก แปด คู่เช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปวิเคราะห์กันเนี่ย ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะหนึ่ง Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจดีๆให้กับทีมงานมุมบอลเต็งกันด้วยนะครับ เรามาสรุปผลกันก่อนเลยนะ คู่เมื่อคืน วี ไอ พี นะครับกานาดาเจอมาลากานะ ก็แอดให้หยอดไปที่กานาดานะครับ ต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะ ก็ชนะได้ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ วี ไอ พี ก็ win ไปนะ ได้ครึ่งหนึ่งก็ยังโอเคนะครับ ส่วนคู่อื่นๆนะครับ ก็มี Sporting Lisbon นะครับ ต่อ Estoril อยู่ที่ลูกครึ่งควบ สอง นะ ก็แอดให้หยอดที่ Sporting Lisbon นะครับ อันนี้ก็มาครึ่งหนึ่งนะ ส่วนสกอร์สูงเนี่ย อีกแค่ลูกเดียวก็จะได้กินเต็มแล้วนะครับ คู่ต่อมาครับเวโรนานะครับ เจอฟิออเรนติน่านะ เป็นฟิออเรนติน่าต่อปอนะแหมเจ้าบ้านฟอร์มดุดันหายไปนะครับ วันนี้โดนฟิออเรนติน่าเนี่ยยำไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์เลยบินนี้ขอขออภัยนะครับ คู่ต่อมาครับลาซิโอนะต่อซัมโดเรียที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็ให้หยอดที่ลาซิโอนะชนะได้แค่ หนึ่งศูนย์ เองนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ อีกคู่หนึ่งเบียริวครับ เจอเกตาเฟ่นะ อันนี้ต่อครึ่งควบลูกนะครับ ชนะไปที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะ บินนี้ก็ win ไปนะครับสวอนซีเจอโรเตอร์แฮมนะสวอนซีต่อ หนึ่ง ลูกนะครับ อันนี้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะ แอดให้หยอดสวอนซีไปนะ อันนี้ก็ผ่านไปนะ คู่ต่อมาครับมิดทิลแลนด์นะครับ ต่อบอนบี้ที่ปอปานะครับแต่โอ้โห กับพ่ายไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะ แหมน่าเสียดายจริงๆนะครับ คู่สุดท้ายครับไนท์ไซซ่านะครับ เจอกับเชนโตโควานะครับ ก็ต่อมาที่ หนึ่ง ลูกนะ ก็ชนะได้แค่ หนึ่งศูนย์ อันนี้ก็เจ้าไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ แอท เอ็ม บี ที แปดเก้า นะ มาเอา วี ไอ พี แล้วก็สเต็ปได้นะครับ ในช่องทางนี้นะครับเรามาดูกันที่เกมวันจันทร์นี้กันเลยนะครับ วันนี้หยิบ เอฟ เอ คัพมาให้ สี่ คู่เลยนะครับ คู่แรกเนี่ยเริ่มกันที่ฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ ห้า นะครับ แอดให้เป็นคู่เอกของวันนี้เลยนะ เป็น สอง ทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับ จับฉลากมาเจอกันนะ เจ้าสัวน้อยฟูแล่มเปิดคาเวนคอตเทจนะครับ รับการมาเยือนของยุงทองลีดยูไนเต็ดนะ คู่นี้เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านยังคงมีปัญหาผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บกันถึง สาม คนนะ มีทอมเคียนี่มีเคบาโน่นะครับ แล้วก็กองหน้าตัวเก่งพี่เบิ้มมิโตรวิกเนี่ยก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะ line up จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ มาโกซิลวา head coach เนี่ยอาจเปลี่ยนแปลงทีมจากนัดที่เสมอวูฟมาตอนสุดสัปดาห์บ้างนะครับ บางตำแหน่งนะ ส่วนตัวหลักอย่างเป็นเบลเลโน่ผู้รักษาประตูนะครับ วินเลียน แล้วก็เปเรล่าสองมิดฟิลด์ตัวเก่งเนี่ยน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงต่อเนื่องนะส่วนทางด้านลีดยูไนเต็ดนะครับ มีผู้เล่นบาดเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมนะ สจวตดักลาส โรดิโก้นะครับ ซินิสเทรา แล้วก็อดัมฟอร์ชอลนะ line up ยังมาในระบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ ลูกทีมของซาบี้กาเซียเนี่ยน่าจะ ยึดตัวหลักจากเกมที่เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้นะครับ ส่วนผู้เล่นสำคัญอย่างฟิปโบ เมดิสัน และก็ศูนย์หน้าตัวความหวังอย่างแบมฟอร์ดเนี่ยน่าจะได้ลงสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับสถิติพบกัน สิบ นัดล่าสุดเนี่ยชนะกันได้ฝั่งละ สาม ครั้งนะ โดยนัดล่าสุดเนี่ยเป็นฝั่งฟูแล่มบุกชนะไปได้ สาม ประตูต่อสองนะครับ ผลงานของทางเจ้าสัวน้อยก่อนจะมาถึงรอบนี้เนี่ยก็ชนะเฮามา สองศูนย์ นะ แล้วก็เล่นกับซันเดอร์แลนด์ สอง นัดนะครับ ชนะรวม สี่ ประตูต่อสาม นะครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดล่าสุดเนี่ย สาม เกมนี้ชนะไปนะ แล้วก็เสมอ สอง ครั้งนะครับ ทำเงินไปได้อยู่ สี่ เกมเลยนะ มีเปิดบ้านเสมอวูฟไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ บุกชนะไบรตันไป หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็เปิดบ้านชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สองศูนย์ นะครับ แล้วก็บุกไปชนะซันเดอร์แลนด์ สอง ประตูต่อสาม นะ แล้วก็บุกไปเสมอเชลซี ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับเนาะเสียประตูยากมากๆเลยนะ ฟูแล่มชุดนี้นะครับ ยิงได้ เจ็ด นะ เสีย สาม ประตูนะครับ ส่วนผลงานในบ้านชนะ สอง แพ้ หนึ่งทำเงินได้ สอง เกมนะครับ สถิติในบ้านปีนี้เล่นไป สิบสาม นัดนะ ชนะ หก แพ้ สาม นะครับ win rate อยู่ที่ สี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่ามีอัตราการชนะในบ้านที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ มาดูทางฝั่งยูงทองกันบ้างนะ เล่นกับคาร์ดิฟไป สอง เกมนะครับ สกอร์รวมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด ประตูต่อสี่ นะครับ ส่วนก่อนที่จะผ่านแอคคลิงตันมา สาม ประตูต่อหนึ่ง นะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ สาม นะครับ ทำเงินอยู่ได้สอง เกมนะครับ ชนะไปแค่ครั้งเดียวนะ ก็มีชนะนัดล่าสุดนะครับ ชนะเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะ บุกไปแพ้เอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ นะครับ เปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อศูนย์ แล้วก็บุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เสมอไป สอง ประตูต่อสอง นะครับ แล้วก็บุกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ผลงานก็เพิ่งกระเตื้องมาในนัดที่แล้วที่เฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตันได้นะ นอกนั้นก็อาการยังทรงๆอยู่นะครับ ยิงได้ สี่ เสียถึง หก ประตูเลยนะครับ นอกบ้านเนี่ยชนะ หนึ่ง นะ แพ้ สาม เกมนะครับ ทำเงินได้ สอง ครั้งเช่นกันครับ ราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะครับ ต่อปอปานะ สกอร์รวมไปที่สอง ลูกครึ่งควบ สาม ลูกนะครับ ก็แอดมองว่าเกมนี้นะครับ ฟูแล่มเนี่ยมีภาษีเหนือกว่านะ เล่นในบ้านได้ดีนะ จริงๆแล้วช่วงนี้ฟูแล่มเล่นได้ดีมากเลยนะ แค่จังหวะจบสกอร์แบบเล็กๆน้อยๆขาดตัวแบบโป้งปิดบัญชีนะครับ ส่วนเกมรับก็ยังทำได้ดี กองกลางเนี่ยแน่นมากเลยนะครับ ชุดนี้เนี่ยลูกทีมของมาโกซิวาเนี่ยเขาทำได้ดีมาก ส่วนลีดยูไนเต็ดก็ทรงๆสุดๆนะครับ บางวันก็แพ้แพ้ก็แพ้ยาวเลย แพ้ก็แพ้เยอะเลยนะถ้าบางวันก็เก่งก็สามารถแบบยันได้เสมอได้หรืออาจจะเฉือนชนะได้ แต่แอดมองแล้วนะวันนี้นะครับก็อยู่ที่ฟูแล่มนะครับให้ที่ฟูแล่มนะ ส่วนสกอร์เนี่ยบอกตรงเลยไม่คิดว่าจะยิงกันถึง สาม ลูกนะครับ ส่วนคู่ที่ สอง ครับสโต๊คซิตี้จากแชมเปี้ยนชิพนะ เปิดเบ็ดทรี หกสิบห้า นะครับสเตเดียมนะรับการมาเยือนของนกนางนวลไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกนะคู่นี้แข่งเวลาตีสองนะครับความพร้อมของทางเจ้าบ้านยังไม่สามารถใช้งานนิกพาเวลนะที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับส่วนตวนเซเบ้เนี่ยรอเช็คความฟิตนะ line up มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับลูกทีมของอเล็กซ์นิวเนี่ยยังมีฟิลจาคิวก้านะครับแล้วก็เดอะไวท์เกรนะทางฝั่งทีมเยือนเจ้านกนางนวลจะขาดสามกำลังสำคัญนะเอสตูปิยานนะครับเดนนี่เวลเบกกับอลัมลันลาน่านะครับที่ยังมีปัญหาบาดเจ็บอยู่นะลูกทีมของโรเบโตเดโซบี้นะครับน่าจะจัดชุดใหญ่นำทัพโดยมิโตมะปีกทีมชาติญี่ปุ่นกับแม็กอลิสเตอร์กองกลางดีกรีแชมป์โลกนะส่วนกองหน้าจะเป็นเฟอร์กูสันนะครับสถิติพบกันเจ็ดครั้งเป็นสโต๊กชนะได้ห้านะครับไบรตันไม่เคยชนะเลยล่าสุดเนี่ยสโต๊กเปิดบ้านเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะต้องย้อนไปปี สองพันสิบแปด เลยนะครับแต่ตอนนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมเนาะเมื่อก่อนมันอยู่เขาเรียกว่าดิวิชั่นเดียวกันนะครับตอนนี้สโต๊กตกมาแล้วแล้วก็ไบรตันนี้ขึ้นมาเป็นทีมที่ดีมากๆเลยนะครับก็สโต๊กเล่น เอฟ เอ คัพมาสองรอบนะชนะฮาร์เทนพูลยูไนเต็ดไปสามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็รอบที่แล้วเนี่ยชนะสตีฟเน็ตได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดเนี่ยชนะสองแพ้สองนะทำเงินไปได้สองเกมนะครับมีโดนมิลวอลบุกมาชนะ หนึ่งศูนย์ นะแล้วก็บุกไปชนะสวอนซี หนึ่งสาม นะครับบุกไปแพ้แบ็กพูล หนึ่งศูนย์ นะแล้วก็เปิดบ้านชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไป สามศูนย์ นะครับนัดสุดท้ายนี่เสมอกับเฮาซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ยิงได้หกเสียสามประตูนะครับฟอร์มการเล่นในบ้านชนะสามแพ้หนึ่งทำเงินไปได้สามเกมจากห้านัดนะฟอร์มในบ้านปีนี้แข่งสิบเจ็ดชนะห้าแพ้แปดนะครับอัตรา win rate อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทางด้านทีมเยือนผ่านมิดเดิลสโบรนะชนะได้ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เจอหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยก็ชนะได้ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดเนี่ยชนะสองแพ้หนึ่งนะครับทำเงินได้แค่ครั้งเดียวนะก็ล่าสุดนี้ก็แพ้ฟูแล่มคาบ้านเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ นะแล้วก็เสมอพาเลซนะครับ หนึ่งหนึ่ง นะเปิดบ้านเสมอบอลมัดไปหนึ่งเอ่อเปิดบ้านชนะบอลมัดไป หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะลิเวอร์พูลได้สองประตูต่อหนึ่งในถ้วย เอฟ เอ คัพนี้นะครับแล้วก็บุกไปเสมอเลสเตอร์ซิตี้ได้สองประตูต่อสองยิงได้หกเสียห้าประตูครับส่วนฟอร์มนอกบ้านเนี่ยชนะสามไม่แพ้ใครเลยทำเงินได้สามครั้งนะครับส่วนฟอร์มนอกบ้านปีนี้แข่งสิบเอ็ดชนะห้านะแพ้สามนะครับ win rate อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นทีมที่ดีขึ้นนะเป็นทีมกลางตารางนะครับแพ้ชนะเสมอได้ทุกทีมนะก็จะเล่นได้ดีมากๆเนี่ยเฉพาะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับสถิติปีนี้เจอกับลิเวอร์พูลสามครั้งนะแข่งสามชนะสามนะครับ win rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับราคาเปิดมาในวันนี้เป็นทีมเยือนจากพรีเมียร์ลีกนะครับต่อหนึ่งลูกนะสกอร์รวมไปที่สองลูกครึ่งนะครับก็ดูแล้ววันนี้นะไบรตันเนี่ยน่าจะมี drop ผู้เล่นไปบ้างบางตำแหน่งนะครับแล้วก็เล่นเป็นเกมเยือนด้วยนะส่วนสโต๊กเนี่ย เล่นในบ้านปีนี้ก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ ดังนั้นเนี่ยไบรตันเนี่ยน่าจะมีโอกาสมากกว่านะครับ ต่อหนึ่งลูกนี้ก็แอบหยอดไปที่ไบรตันนะ ส่วนสกอร์เนี่ยบอกตรงๆเลยว่าไม่กล้าหยอดสูงนะครับ คู่ที่สามครับจิ้งจอกสยามนะเลสเตอร์ซิตี้จากพรีเมียร์ลีกนะครับ เปิด King Power Stadium นะ รับการมาเยือนของกุหลาบไฟแบล็คเบิร์นโรเวอร์จากแชมเปี้ยนชิพนะครับ คู่นี้เตะเวลาตีสองครึ่งนะ ทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยขาดผู้เล่นสำคัญนะครับ สาม คนนะไบรอันเบอร์ทานนะ จอห์นนี่เอฟแวนนะครับ ที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บนะ ส่วนเจมส์จัสตินเนี่ยปิดเทอมยาวไปแล้วนะครับ ปีนี้ไม่มีโอกาสได้ลงเลยนะแบรนดอน โรเจอร์กุนซือใหญ่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ผู้เล่นสำคัญยังมีดูบิลลี่ฮอลนะ เอ็น ดี ดี นะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าตัวความหวังนะอีเฮนนาโชนะครับ ก็จะมีรายชื่อเป็นตัวจริงในเกมนี้นะ ทางฝั่งทีมเยือนกุหลาบเพลิงเนี่ยมีปัญหาผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บเยอะมากๆเลยครับ แนวรับเนี่ยขาดทั้งคามินสกี้นะผู้รักษาประตูตัวจริงนะครับ แล้วก็ดานิเอลอายาล่าสกอตวาตันนะกองหลังสองกองหลังตัวเก่งนะ และยังมีแบรดดี้เด็กอีกนะครับ กองกลางที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะ ส่วนทางด้านกุนซือยอนดาวโทมัสสันเนี่ยชาวเดนมาร์กนะครับนำทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะก็น่าจะปวดหัวไม่น้อยนะครับในการจัดทีมนะแต่ส่วนแนวรุกช่วงนี้มีผลงานดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนำขบวนมาโดยซิมโมดิกนะกับศูนย์หน้าตัวเก่งความหวังแซมกาลาเกอร์นะครับสถิติของทั้งคู่เนี่ยเป็นฝั่งเลสเตอร์ชนะสี่นะแบล็กเบิร์นชนะสามนะครับแต่ก็ต้องนับไปถึงปี สองพันหนึ่ง กันเลยนะพบกันครั้งล่าสุดเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะส่วนเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยผ่านจิลลิงแฮมและวอร์ซอมา หนึ่งศูนย์ ทั้งสองเกมเลยนะครับฟอร์มห้านัดล่าสุดเนี่ยชนะสามแพ้สองนะทำเงินได้อยู่สองเกมนะครับเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไป หนึ่งศูนย์ นะครับบุกไปโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถล่มกลับมา สามศูนย์ นะเปิดบ้านอาสเปอร์ไป สี่หนึ่ง นะครับเยือนวิลล่าชนะไป สี่สอง นะครับแล้วก็เยือนวอร์ซอชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะยิงได้เก้าเสียเจ็ดประตูนะครับส่วนฟอร์มนอกบ้านชนะหนึ่งแพ้สามนะทำเงินได้แค่สองเกมนะครับจากห้าเกมนะในบ้านปีนี้แข่งสิบสองนัดนะครับชนะสามแพ้หกนะอัตราชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะส่วนฝั่ง แบล็คเบิร์น โรเวอร์ กุหลาบไฟนะครับก็ชนะนอริชมาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เล่นสองเกมกับเบอร์มิงแฮมนะ สกอร์รวมไป สองสอง แล้วก็ไปยิงประตูในช่วงต่อเวลานะครับก็ชนะเข้ารอบมาได้ส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดเนี่ยชนะสามไม่แพ้ใครเลยนะครับทำเงินได้ห้าเกมรวดเลยนะมีบุกไปชนะ Queen's Park Rangers หนึ่งสาม นะครับเปิดบ้านชนะแบล็กพูล หนึ่งศูนย์ นะเปิดบ้านชนะสวอนซี หนึ่งศูนย์ บุกไปเสมอเวสต์บอมวิชอัลเบียน หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็บุกไปเสมอวัตฟอร์ดมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะยิงได้เจ็ดเสียสามประตูนะครับส่วนฟอร์มนอกบ้านเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งทำเงินได้สี่เกมนะราคาวันนี้เปิดมาที่เลสเตอร์ซิตี้ต่อลูกควบลูกครึ่งกันเลยนะครับสกอร์สูงไปที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม ลูกนะครับ ก็ถึงแบล็กเบิร์นเนี่ยจะทำผลงานได้ดีช่วงนี้นะทำเงินได้ตลอดแล้วก็ชนะชนะแล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะ อันนั้นคือทีมจากแชมเปี้ยนชิพนะครับ อันนี้จะขึ้นมาเจอกับทีมเลสเตอร์ที่อยู่ในระดับพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ก่อนหน้านี้ก็ชนะมาตลอดนะเพิ่งมาสะดุดตอนเจอแมนเชสเตอร์กับอาร์เซนอลทีมหัวตารางแค่นั้นเองนะครับ ก็ดูจากฟอร์มแล้วก็สถิติต่างๆเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเล่นในบ้านด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อ สอง ปีที่แล้วก็เคยเป็นแชมป์ในรายการนี้ด้วยเนาะ ก็น่าจะทำผลงานได้ดีนะครับในเกมนี้นะ ผมหวังว่าเลสเตอร์ซิตี้ขวัญใจของคนไทยเนี่ยจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ แอบหยอดไปที่เลสเตอร์ซิตี้แล้วก็สกอร์สูงนะครับ คู่ที่สี่บริสตอลซิตี้จากแชมเปี้ยนชิพนะครับ เปิดแอชตันเกตนะ รับการมาเยือนของยักษ์ใหญ่เรือใบสีฟ้าจากพรีเมียร์ลีกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนาะคู่นี้เตะเวลาตีสามนะครับทางเจ้าบ้านเนี่ยจะขาดคอนเวย์นะ แล้วก็แอคคิงสันนะครับไนท์สมิธนะ ผู้เล่นตัวหลักที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ไนเจลเพียร์สันนะ อดีตกุนซือของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เฮดโค้ชเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ ตัวเก่งเนี่ยวิลเลียมนะครับอเล็กซ์สกอตนะ นากิเวลส์เนี่ยน่าจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนนะ ส่วนฝั่งทีมเยือนจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีรายงานเพิ่มมาว่าอ่าอเมริกลาปอตนะครับที่มีปัญหาบาดเจ็บนะ แล้วก็ จอห์นสโตนก็ยังรักษาตัวเองอยู่นะครับ โดยลูกทีมของเป๊ปกัวเดียโอลาเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ คาดว่าจะสลับผู้เล่นตัวสำรองและดาวรุ่งลงสนามในเกมนี้เพื่อพักผู้เล่นตัวหลักที่นัดต่อไปเนี่ยจะรับการมาเยือนของสาริกาดงนิวคาสเซิลนะในพรีเมียร์ลีกนัดหน้านะครับ คาดการวันนี้จะเป็นโอกาสของฟิลโฟเดนนะครับอาวาเลสนะคาวินฟิลิปนะครับที่จะได้โอกาสประเดิมสนามก่อนนะสถิติพบกัน สาม ครั้งนะครับ เป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะได้ทั้งหมดเลยนะ แต่ก็ต้องย้อนไปถึงปี สองพันเจ็ด เลยนะครับ ส่วนเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมลีกครับนะครับแมนซิตี้บุกมาชนะได้ สาม ประตูต่อ สอง เนาะก็ทางบริสตอลเนี่ยก็ผ่านสวอนซีมานะครับสองนัดนะเสมอกัน สองสอง ก่อนจะยิงประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ ส่วนอีกนัดหนึ่งชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป สามศูนย์ นะ ส่วนผลงาน ห้า นัดที่ผ่านมาชนะ สาม เสมอ สอง ทำเงินได้อยู่ สี่ เกมนะครับ มีชนะฮาว หนึ่งศูนย์ นะครับ บุกไปเสมอซันเดอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง นะ เปิดบ้านเจอวีแกนเสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ ชนะนอริชในบ้าน หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็บุกไปชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์มา หนึ่ง ประตูต่อ สอง นะครับ ยิงได้ หก เสีย สาม ประตู ส่วนผลงานในบ้านชนะ สาม เสมอ สอง ทำเงินได้ สาม เกมนะ ฟอร์มการเล่นในบ้านปีนี้แข่ง สิบแปด ชนะ เจ็ด แพ้ หก นะครับ win rate อยู่ที่ สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งเรือใบสีฟ้านะครับ ชนะ สอง ทีมมาจากลอนดอนนะ ก็มีชนะเชลซีได้ สี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ชนะอาร์เซนอลมา หนึ่งศูนย์ นะครับ ผลงาน ห้า นัดเนี่ยชนะ สาม เสมอ สอง ทำเงินได้ สาม เกมนะครับ ล่าสุดก็บุกไปชนะบอร์นมัธมา สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ บุกเสมอ ไลป์ซิก หนึ่งหนึ่ง นะ แล้วก็บุกไปเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็บุกไปชนะอาร์เซนอลมา หนึ่ง ประตูต่อ สาม นะ แล้วก็เปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่ามา สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ ยิงได้ สิบสอง เสีย ห้า นะ ช่วงนี้ก็จะเสียประตูทุกนัดเลย ส่วนฟอร์มนอกบ้านชนะ สอง แพ้ หนึ่ง จาก ห้า นัดล่าสุดนะครับสถิตินอกบ้านปีนี้แข่ง สิบสาม ชนะ เจ็ด แพ้ สาม win rate อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าปีนี้สถิติเนี่ยจะ drop drop ลงมาหน่อยนะครับ ฟอร์มของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ราคาวันนี้แน่นอนครับ เปิดมาที่ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อ สอง ลูกสกอร์สูงไปถึง สาม ลูกครึ่งกันเลยทีเดียวนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองหรือว่าทีมชุดเด็กชุดเยาวชนนะครับ ของแมนซิตี้ก็ยังคงแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ดุดันเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็น่าจะออกมาเป็นเกมที่เขาเรียกว่าขึงทั้งฝั่งเจ้าบ้านอยู่ฝั่งเดียวอย่างนี้ดีกว่าน่าจะไม่มีโอกาสให้ฝั่งเจ้าบ้านได้โต้กลับหรือว่าโต้ตอบเลยนะ ก็ทางแอดนี่ก็มองไปถึงชัยชนะของแมนซิตี้แล้วก็สกอร์สูงด้วยนะครับ ก็แอบหยอดไปที่แมนซิตี้นะ คู่ที่ ห้า ครับ เป็นศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ เพรสตันนอร์ทเอนนะ อันดับ สิบเอ็ด ของตารางนะครับ เปิดดิฟเดลสเตเดียมนะครับ รับการมาเยือนของช้างกระทืบโรงโคเวนทรีนะ อันดับ สิบสี่ ของตารางนะครับ คู่นี้แข่งเวลาตีสองสี่สิบห้า ทางฝั่งเจ้าบ้านจะขาดโรเบิร์ตบรานี่นะที่โดนใบเหลืองแดงจากเกมนัดที่แล้วนะครับ แถม สอง ผู้เล่นสำคัญเนี่ยจาคอบเซนกับแอนดิวชิลนะยังไม่หายจากการบาดเจ็บนะ ลูกทีมของไรอันโรเนี่ยจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับ ยังมีจอห์นสันแล้วก็บราวน์นะ แล้วก็แคนนอนนะครับ ที่เป็นตัวสำคัญในเกมนี้อยู่นะ ทั้งฝั่งทีมเยือนจะขาด สอง กำลังสำคัญนะครับคาลัมโอฮาเล่นะ แล้วก็เบนชีฟนะครับที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บสถิติของทั้ง สอง ทีม สิบ นัดล่าสุดเนี่ยเป็นฝั่งเพรสตันชนะ หก ส่วนโคเวนทรีเนี่ยชนะไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยเพรสตันบุกมาชนะได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ห้า นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านชนะ หนึ่ง แพ้ สอง เกมนะครับทำเงินได้ สอง ครั้งนะครับ มีเปิดบ้านชนะวีแกนนะไป สองหนึ่ง นะครับ บุกไปเสมอเฮา ศูนย์ศูนย์ นะ เปิดบ้านเสมอลูตันทาวน์ หนึ่งหนึ่ง นะครับ บุกไปโดนเบอร์นสลีย์ถล่มมา สามศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านแพ้กับบริสตอลไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง นะครับ ยิงได้ สี่ เสีย เจ็ด ประตู ส่วนฟอร์มในบ้านชนะ หนึ่ง แพ้ สามทำเงินได้แค่เกมเดียวครับ สถิติในบ้านเนี่ยเล่น สิบเจ็ด ชนะ สี่ แพ้ แปด win rate อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางฝั่งทีมเยือน ห้า นัดล่าสุดชนะ สาม แพ้ หนึ่ง นะ ทำเงินได้อยู่ สาม เกมนะครับ ก็มีชนะซันเดอร์แลนด์ สองหนึ่ง นะ บุกไปชนะรอตเตอร์แฮม สองศูนย์ นะครับ แล้วก็เปิดบ้านชนะมิลล์วอลไป หนึ่งศูนย์ นะเปิดบ้านเสมอลูตันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็แพ้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ ยิงได้ หก เสีย สาม ประตู ส่วนฟอร์มนอกบ้านเนี่ยชนะได้เกมเดียวนะ ทำเงินได้แค่ครั้งเดียวจาก ห้า นัดล่าสุดเลยนะครับ สถิตินอกบ้านปีนี้แข่ง สิบห้า ชนะ สี่ แพ้ เจ็ด นะครับ win rate อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาวันนี้มาที่เสมอนะครับ สกอร์รวมเนี่ยไปที่ สอง ลูกครึ่งเนาะ ก็ดูจากฟอร์มแล้วเนี่ย เพรสตันนอร์ทเอนเนี่ยช่วงนี้ก็จะ drop ๆไปอยู่เหมือนกันนะครับส่วนทางด้านโคเวนทรีเนี่ยเล่นในบ้านได้ดีนะครับส่วนทีมเยือนเนี่ยก็ยังทรงๆอยู่นะก็เปิดราคาวันนี้มาที่เสมอเนาะทางแอดนี่ก็มองไปที่เจ้าบ้านนะครับเพรสตันนอร์ทเอนด์น่าจะทำผลงานได้ดีกว่านะครับก็แอบหยอดไปที่เจ้าบ้านนะส่วนสกอร์เนี่ยคิดว่าวันนี้ไม่น่ายิงกันถึงสามลูกนะครับคู่ที่หกครับยังเป็นแชมเปี้ยนชิพนะลูตันทาวน์อันดับหกนะครับเปิด เคนนิเวิร์สโรดนะรับการมาเยือนของมิลวอลอันดับห้าของตารางนะครับคู่นี้แข่งเวลาตีสามนะทางฝั่งเจ้าบ้านยังขาดสองผู้เล่นตัวเก่งนะครับซันนี่แบรดกับแจ็ควอลตันนะสองผู้เล่นตัวหลักที่ยังมีปัญหาบาดเจ็บอยู่นะครับกุนซืออย่างบ๊อบเอ็ดวาร์ดเนี่ยจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะมีปีกตัวเก่งอย่างโคดี้ดราเมดนะครับและกองหน้าคาร์ตันโมริดนะครับเป็นตัวทีเด็ดในเกมนี้นะทางฝั่งมิลวอลจะขาดสามผู้เล่นตัวหลักนะครับมีไทเลอร์เบอร์เร่นะครับแล้วก็มีเมสันเบนเน็ตนะคนสุดท้ายเป็นคาลัมสไตร์นะครับลูกทีมของแกรี่โรเวตจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งเนี่ยโวลซัมเมอร์เฟรมิงแล้วก็ฮันนี่แมนเนี่ยยังได้ลงเป็นตัวหลักในเกมนี้นะสถิติสิบนัดของทั้งสองทีมเจ้าบ้านลูตันชนะได้ครั้งเดียวนะครับส่วนทางฝั่งมิลวอลชนะได้สี่ครั้งนะซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยลูตันเปิดบ้านเสมอมิลวอลไปสองประตูต่อสองนะครับฟอร์มห้านัดหลังของทางเจ้าบ้านเนี่ยชนะหนึ่งแพ้สองทำเงินได้สองครั้งจากห้าเกมนะครับก็มีบุกไปชนะเบอร์มิงแฮม หนึ่งศูนย์ นะแล้วก็เปิดบ้านแพ้เบิร์นสลีย์ไป หนึ่งศูนย์ นะครับเสมอเพตตันนอตเอ็น หนึ่งหนึ่ง นะเสมอโคเวนทรี หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็บุกไปโดนกิมสบี้ทาวน์อัดมาสามประตูต่อศูนย์นะครับยิงได้สามเสียหกประตูนะสถิติในบ้านเนี่ยชนะสองแพ้สองทำเงินได้สองครั้งนะครับส่วนฟอร์มในบ้านปีนี้แข่งสิบหกชนะห้าแพ้สี่นะอัตรา win rate อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทางด้านมิลวอลชนะสามแพ้หนึ่งนะครับทำเงินได้สามครั้งจากห้านัดล่าสุดนะครับก็มีบุกไปชนะสโต๊กนะ หนึ่งศูนย์ นะครับเปิดบ้านเสมอเบิร์นสลีย์ หนึ่งหนึ่ง นะเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป สามสอง นะครับแล้วก็บุกไปโดโคเวนทรีเฉือนมา หนึ่งศูนย์ นะแล้วก็บุกไปชนะ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ได้หนึ่ง สองประตูต่อหนึ่งนะครับยิงได้เจ็ดเสียห้าประตูนะส่วนฟอร์มนอกบ้านชนะสามแพ้สองทำเงินได้สามเกมนะครับสถิตินอกบ้านแข่งสิบเจ็ดนะชนะหกแพ้แปดนะอัตรา win rate อยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาวันนี้เปิดมาที่ทีมเยือนมิลวอลต่อปอปานะครับสกอร์รวมเนี่ยสองลูกแค่นั้นนะครับก็ดูจากฟอร์มและสถิตินะก็ต้องบอกได้ว่าอืมทางมิลวอลเนี่ยมีสถิติที่เหนือกว่าทางลูตันทาวน์นะครับแล้วก็ช่วงนี้ฟอร์มมิลวอลก็จะดีกว่าด้วยนะทางแอดก็มองไปที่มิลวอลนะครับส่วนสกอร์สูงเนี่ยให้สูงนะครับคู่ที่เจ็ดเราไปที่กัลโช่เซเรียอาครับเครโมเนเซ่นะอันดับยี่สิบของตารางนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของหมาป่าแห่งโรมนะ เอ เอส โรม่านะครับคู่นี้แข่งเวลาตีสามนะทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับไม่มีรายงานผู้เล่นได้รับปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับหรือติดโทษแบนนะลูกทีมของดาวิเด บาลาดินีนะครับจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับสองกองหน้าตัวเก่งอย่าง ซาจูกับโอเกเรเก้นะก็ยังเป็นตัวความหวังของทีมอยู่นะครับทางฝั่งหมาป่าโรม่าเนี่ยขาดคริสมอลลิงนะเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งที่ติดโทษแบนจากเกมที่แล้วนะครับนอกนั้นผู้เล่นตัวหลักยังลงได้ครบทุกคนนะวันนี้เฮียเครียดนะครับโชเซ่มูรินโญ่จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะมีปัญหาพอสมควรนะครับเซนเตอร์แบ็กขาดตัวเก่งไปแต่เกมรุกยังมีผลงานที่ดีนะครับนำทัพโดยเปาโลดิบาล่านะกับศูนย์หน้าเบลอตตินะครับสถิติพบกันของทั้งสองทีมนะก็ พบกันสองครั้งนะครับผลัดกันแพ้ชนะคนละครั้งนะโดยนัดล่าสุดเนี่ยเป็นอิตาเลียซุปเปอร์คัพนะครับเป็นฝั่งโรม่าเนี่ยแพ้คาบ้านไปหนึ่งประตูต่อสองเลยนะส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดเนี่ยทางเจ้าบ้านเนี่ยชนะหนึ่งแพ้สามนะครับทำเงินได้แค่สองเกมนะมีเสมอโตรีบุกไปเสมอโตริโน่ สองสอง นะครับบุกไปแพ้นาโปลี สามศูนย์ นะเปิดบ้านแพ้เลเช่ไป สองศูนย์ นะครับแล้วก็มีบุกไปชนะ เอ เอส โรม่าในอิตาเลียซุปเปอร์คัพไปหนึ่งประตูต่อสองนะแล้วก็เปิดบ้านแพ้อินเตอร์มิลานไป หนึ่งสอง นะครับยิงได้ห้าเสียสิบประตูนะส่วนฟอร์มในบ้านแพ้ห้าเกมรวดนะครับสถิติในบ้านเนี่ยปีนี้แข่งสิบเอ็ดแพ้แปดนะครับชนะไม่ได้เลยนะเรามาดูหมาป่ากรุงโรมกันบ้างนะครับชนะสามแพ้หนึ่งจากห้านัดล่าสุดนะครับทำเงินไปได้สองเกมนะเปิดบ้านชนะเรดบูลซาลบวกไป สองศูนย์ นะเปิดบ้านชนะเวโรนาไป หนึ่งศูนย์ ครับบุกไปแพ้เรดบูลซาลบวก หนึ่งศูนย์ นะแล้วบุกไปเสมอเลเช่ หนึ่งหนึ่ง นะครับเปิดบ้านชนะเอมโปลีไปสองประตูต่อศูนย์นะครับยิงได้หกเสียสองประตูนะฟอร์มเวลาไปเยือนเนี่ยชนะหนึ่งแพ้สองนะครับทำเงินได้แค่สองเกมนะส่วนสถิติปีนี้เยือนสิบสองนัดชนะหกนะครับแพ้สอง win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะราคาเปิดมาที่ หมาป่ากรุงโรมโรม่าต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับสกอร์รวมไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับดูจากฟอร์มแล้วเนี่ยโหทางเจ้าบ้านเนี่ยไม่เคยชนะใครในบ้านตัวเองเลยนะมีสถิติที่ค่อนข้างย่ำแย่มากนะครับบ๊วยของตารางเคโมเนเซ่เนี่ยแล้วก็ลูกทีมของโชเซ่มูรินโญ่ถึงจะขาดเซนเตอร์แบ็กตัวหลักไปแต่คิดว่าโดยรวมแล้วเนี่ยน่าจะทำผลงานได้ดีในเกมนี้นะครับก็เปิดมาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกเนาะก็หนึ่งลูกเนี่ยคิดว่าโรม่าทำได้นะครับไม่ยากนะครับแอบหยอดที่โรม่านะครับส่วนสกอร์สูงเนี่ยคิดว่ายิงไม่ถึงสามลูกนะครับคู่สุดท้ายครับยังอยู่ที่อิตาลีนะมาลายยูเวนตุสอันดับเจ็ดของตารางนะครับเปิดยูเวนตุสอารีนานะรับการมาเยือนของกระทิงหินโตริโนอันดับเก้านะครับคู่นี้เตะเวลาตีสองสี่สิบห้านะความพร้อมวันนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านจะขาดมานูเอลโคลาเทลลี่นะครับที่ติดโทษแบนนะส่วนผู้เล่นตัวหลักจะขาดแค่ เฟอริโกเคียซ่านะที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับเกมนี้ อาเลกีเนี่ยจะมาในระบบ สามห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับกับตันทีมดานิโลนะอังเคลดิมาเรียนะครับแล้วก็ดูซานวาโฮวิกเนี่ยน่าจะได้ลงสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับทางฝั่งกระทิงหินจะขาดโลอาไอน่านะที่ติดโทษแบนนะครับส่วนวาเลนติโนลาซาโลซามูเอลริชชี่แล้วก็เปียโตเพเลกรีนะครับดาวิดซิม่านะสี่ผู้เล่นสำคัญเนี่ยยังบาดเจ็บอยู่นะครับกุนซืออย่างอีวานจูริกเนี่ยจะมาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง นะครับช่วงนี้ก็ปวดหัวการจัดตัวผู้เล่นนะเพราะว่ามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายเลยนะครับตัวหลักแต่ในแนวรุกก็ยังมีมิลานชุกนะครับกับซานาเบรียนะเป็นตัวทีเด็ดของทีมอยู่นะครับสถิติพบกันสิบนัดล่าสุดเนี่ยเป็นฝั่งม้าลายเนี่ยชนะไปได้เจ็ดครั้งนะส่วนกระทิงหินเนี่ยชนะไม่ได้เลยนะครับส่วนนัดล่าสุดเป็นทางยูเว่บุกไปชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มห้านัดของทางเจ้าบ้านชนะสี่ไม่แพ้ใครเลยนะทำเงินได้สี่เกมนะครับมีบุกไปชนะน้อง สามศูนย์ นะบุกไปชนะสเปเซีย สองศูนย์ ครับเปิดบ้านเสมอน้อง หนึ่งหนึ่ง ครับบุกไปชนะฟิออเรนติน่า หนึ่งศูนย์ แล้วก็บุกไปชนะซาแลนิตาน่ามาได้สามประตูต่อศูนย์นะครับยิงได้สิบเสียแค่ลูกเดียวฟอร์มล่าสุดในบ้านเนี่ยชนะสองนะครับแพ้หนึ่งนะทำเงินไปได้สองเกมจากห้านัดนะสถิติปีนี้ในบ้านแข่งสิบสองชนะแปดแพ้หนึ่งนะครับอัตรา win rate อยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะทางฝั่งทีมเยือนกระทิงหินโตริโนชนะหนึ่งแพ้สองทำเงินได้แค่ครั้งเดียวจากห้าเกมล่าสุดนะครับก็ล่าสุดก็โดนเคโมริเซ่บุกมาเสมอสองประตูต่อสองนะบุกไปแพ้มิลาน หนึ่งศูนย์ นะครับชนะอูดิเนเซ่ได้ หนึ่งศูนย์ นะบุกไปแพ้ฟิออสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็บุกไปเสมอเอมโปลีสองประตูต่อสองนะครับยิงได้หกเสียไปเจ็ดประตูส่วนฟอร์มนอกบ้านชนะหนึ่งแพ้สองนะครับทำเงินได้สองเกมนะสถิตินอกบ้านปีนี้เล่นไปสิบสองนะครับชนะสี่แพ้ห้าเกมนะ win rate อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาวันนี้เปิดที่เจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูกนะครับสกอร์สูงไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะถึงม้าลายปีนี้จะโดนตัดแต้มนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อฟอร์มและผลงานโดยรวมของทีมนะคะก็ยังคงพยายามเก็บแต้มเพื่อจะได้ลุ้นไปพื้นที่ยุโรปปีหน้าอยู่นะครับส่วนฟอร์มในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งนะทางทีมเยือนก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายนะส่วนทัศนคติคู่นี้นะครับเป็นคู่ วี ไอ พี นะ add ไลน์ไปที่ เอ็ม บี ที แปดเก้า นะครับไปเอาได้เลยนะจบไปแล้วนะครับฟุตบอลดีๆวันนี้แปดคู่นะครับที่แอดมาวิเคราะห์ให้นะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังกันก่อนเลยนะครับคู่แรกนะฟูแล่มเจอลีดต่อปอปานะครับสูงไปถึง สองจุดห้า ควบสามนะอันนี้หยอดไปที่ฟูแล่มแล้วก็สกอร์ต่ำนะครับคู่ที่สองสโต๊กนะครับเจอไบรตันไบรตันต่อหนึ่งลูกนะสกอร์สูงไปสองลูกครึ่งนะครับอันนี้หยอดไปที่ไบรตันแล้วก็สกอร์ต่ำเช่นกันนะครับคู่ต่อมาเลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดมาที่ ลูกควบลูกครึ่งนะครับเจอแบล็คเบิร์นนะสกอร์สูงไปที่สอง สองลูกครึ่งควบสามนะครับอันนี้หยอดที่เลสเตอร์แล้วก็สกอร์สูงนะครับคู่ที่สี่เนี่ยบริสตอลเจอแมนซิตี้แมนซิตี้ต่อสองลูกนะครับสกอร์สูงไปที่สามลูกครึ่งนะครับอันนี้หยอดไปที่แมนซิตี้แล้วก็สกอร์สูงนะคู่ต่อมานี่แชมเปี้ยนชิพนะครับเพรสตันนะเจอโคเวนทรีนะครับราคาออกมาที่เสมอนะครับสกอร์สูงไปที่สองลูกครึ่งนะอันนี้หยอดไปที่เพรสตันแล้วก็สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อมาเนี่ยลูตันนะครับเจอมิลวอลมิลวอลต่อปอปานะครับสกอร์สูงที่สองลูกนะอันนี้หยอดไปที่มิลวอลแล้วก็สกอร์สูงนะครับต่อมาเนี่ยที่อิตาลีนะเคโมเนเซ่นะครับเจอโรม่าโรม่าต่อครึ่งควบลูกนะครับสกอร์สูงไปที่สองลูกครึ่งนะอันนี้หยอดไปที่โรม่าแล้วก็สกอร์ต่ำนะครับคู่สุดท้ายเนี่ยเป็น วี ไอ พี นะครับยูเวนตุสเนี่ย add ไลน์ไปที่ เอ็ม บี ที แปดเก้า เข้าไปเอาได้เลยนะส่วนสเต็ปก็อย่าลืมนะครับช่องทาง วี ไอ พี เนี่ยยังรออยู่นะขอบคุณมากนะครับยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจดีๆให้กับทีมงานมุมบอลเต็งนะได้มาวิเคราะห์ได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆนะครับใครมีอะไรเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแอดรอตอบอยู่นะครับเหงาจังเลยนะไม่ค่อยมีคนมาคอมเมนต์นะครับอย่าลืมนะครับเราพบกันทุกวันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ